ยางซิลิโคนรุ่นนี้แข็งหรือนิ่มคำถามพี่ท่านนี้กันนะครับแบบให้เห็นก็จะๆไปเลย
ตอบ ครับ
วิธีการทำอันนี้เดี๋ยวผมจะเอาลงให้ดูที่หลังนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังศึกษาอยู่คลิปนี้จะเป็นอีกหนึ่งคลิปอยู่ในหมวดหมู่ความรู้และการแนะนำการทำต้นแบบวิธีหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่จะทำต้นแบบเอาง่ายๆคือเป็นไอเดียสร้างต้นแบบและการทำแม่พิมพ์อีกหนึ่งวิธีเพื่อนๆมีแนวทางในการสร้างต้นแบบทางเลือกอีกหนึ่งวิธีนะครับไม่ได้เป็นการสอนโดยตรงแต่จะบอกวิธีการอีกหนึ่งวิธีการการขึ้นต้นแบบนำมาทำแม่พิมพ์ยางซิลิโคนกันครับสำหรับมือใหม่สามารถวิธีเหล่านี้ประโยชน์ในจุดไหนลองเอาไปปรับใช้กันนะครับขั้นตอนนี้เป็นการแบบซี่ธรรมจักรจากที่ปั้นมาแล้วแบบเป็นปูนปลาสเตอร์แล้วมาแต่งอีกทีนะครับเรามาดูเลยว่ายางซิลิโคนนิ่มหรือแข็งให้พิจารณากันตามที่เห็นได้เลยนะครับคำถามนี้อาจจะทำให้เพื่อนๆหลายคนงงนะครับคนที่กระบวนการมาแล้วทรงแยกออกมา2ประเภทว่าแข็งไม่ใช่แข็งแบบไม้นะต้องบอกก่อนนะสำหรับคนไม่รู้และอาจจะงงกับคำถามถึงว่าผิวเนื้อของยางซิลิโคนเป็นแบบแข็งจะตึงๆใช้มือกดลงแบบนิ่มเวลาถอดยางซิลิโคนออกมาแบบนี้กดตัวชิ้นงานยางซิลิโคนไปมันจะนุ่มๆลงไปเลยครับอันเนี้ยเรียกว่าแบบนิ่ม
คลิป คลิป ที่ แบบ การ พิมพ์เพื่อเพื่อน แบบ ครับ ตรง แบบ ก็สามารถ มี ไหน ถอด จาก ถอด นี่นะครับ ครับ ครับที่ ออก รูป เพศ นี่ครับ หมาย เรา ไป จากประสบการณ์การใช้มา
ตัวนี้จะอยู่แนวแบบแข็งนะตามประสบการณ์ไม่ถือว่าแข็งมากนะฮะยังมีแข็งกว่านี้ที่เคยใช้มานะครับคำถามนะครับมีประโยชน์มากซิลิโคนสำหรับทำแม่พิมพ์เดี๋ยวมีแบบเหนียวแบบเหลวนี้มีแบบนิ่มแบบแข็งอีกว่าสำหรับใครที่เริ่มใหม่ค่อยศึกษาไปดีกว่านะครับเดี๋ยวจะงงนี้แม่พิมพ์ซี่ธรรมจักรว่าแม่พิมพ์ชั่วคราวจะไปหล่อปูนปลาสเตอร์มาแต่งและประกอบกับวงชมและติดตามกันนะครับ
นะครับ แต่ที่ ครับ มาก ตอน อีก ตอน เรียก เตรียม เพื่อ